ฮัลโหล สวัสดีครับผม อันนี้เราก็ กระสุนเหลือเท่านี้เอง หมึกเซฟแล้วก็อะไรหลายอย่าง มันก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับผม แล้วทีนี้ ประเด็นคือเรายังหาแฉลงไม่ได้นะครับผม แล้วก็กระสุนก็ล่อยหลอลงไป เราจะ เก็บสมุนไพรไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรา ตอนนี้คือ ปัญหาของเราอย่าง part ก่อนคือเราหาแฉลงไม่เจอนะครับผม แล้วผมก็ไปไล่ดูแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ เล่นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าคนละตัวละเวอร์ชัน คนละเวอร์ชันกัน โอเค ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่คุกใหม่นะฮะผม แล้วก็ มันมีประตูทางเข้า ซึ่งตอนแรกเราเข้าไปไม่ได้ อันนี้น่าจะเข้าได้ว่ะ ไม่รู้เราไปเล่นผิดสูตรอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ะ โอเค ไปเลย ทีแรกพยายามจะเล่นแต่ว่าของมันหาไม่ได้จริงๆว่าจะเล่นผ่านไปเลยนะ แต่ก็เลย อันนี้ก็เลยต้องไปหาข้อมูลก่อนว่า มันเป็นเพราะอะไรทำไมมันถึงเราถึงไม่ได้เป็นบั๊กของเกมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน บางคนได้กระสุนแมกนัมกันเป็นกอบเป็นกำเลยก็มี <laughs> เรา ขึ้นอยู่กับเล่นโหมดหรือเปล่า easy normal แล้วก็ hard ของก็จะวางแตกต่างกันหรือเปล่า อันนี้ผมก็เดานะครับผม ตอนนี้ลูกซองก็มีอยู่เท่านี้แหละ ไปเลยดีกว่า แต่ดีตรงนี้ไม่เจอพวกอะไรซ้ำซ้อนนะ เจอซ้ำซ้อนนี่ซวยชิบหาย โคตรซวยเลยนะ เจอซ้ำซ้อน เล่นจอยก็เล่นคีย์บอร์ดมันต่างกันว่ะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มชินมือแล้ว อันนี้เหรอประตูนี้ ไอ้เชี่ยมันเข้าได้เว้ย แต่กูลืมสำรวจ คือกูเสียเวลากับมันมากเลยตรงเนี้ย มีอะไรเปล่าวะ นี่ไงแฉลงอยู่นี่ไง คือกูหาแบบนานมาก เอ้า ไอ้เบน มึงยังอยู่มึงยังไม่ตาย แต่มึงอยู่ในคุก กูดล็อกขอให้โชคดีมึงน่าจะเก็บสมุนไพรหรืออะไรน้ำกระท่อมไว้มั่งนะมึงเนี่ย โอเค หมดปัญหาเรื่องแฉลง ทีนี้เราจะพกแมกนัมแล้ว เพราะว่าน่าจะเจอศึกหนักแล้ว โอเคได้สายไฟก็อยู่กับเรา เชี่ยแม่งหาต้องนานว่าแฉลงแม่งหายไปไหนสรุปลืมสำรวจตรงนี้ <laughs> ตรงประตู ตรงนี้มันได้เป็นกระสุนลูกซองแทนบางคนได้ตรงนี้ได้แฉลงตรงนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันทำไม บางคนได้บางคนไม่ได้ มันแตกต่างกันมาก โอเค ลงมา เชี่ยแมงมุม ตามสเต็ปมันมีแมงมุม เฮ้ยเหี้ยกำลังกัดตูด ทำไมมึงโหดร้ายกับกูอย่างนี้ ว้ายสมุนไพร แจมโคตร เฮ้ยกูขอพก ปืนก่อนดีกว่า ไหนๆก็ได้ของมาแล้วแม่งขอ save ก่อนแล้วกันวะ ถ้าไม่ save ชีวิตเราจะหาไม่ อันนี้ก็มีวะ สมุนไพรแก้พิษ เฮ้ยมีหมึก save ด้วยเฮ้ยมันเต็มว่ะ เราอาจจะผสมอันนี้ ไปก็ได้ เพราะว่าต้นสีแดงเราคงหาไม่ได้แล้วแหละ ฉาก คือกูข้องใจฉากอย่างเว้ยฉากอันอื่นมันเป็นพิกเซลแบบแตกมากเลยยกเว้นตัวละคร ตัวละครมันก็ยังคงคลาสสิกไว้อยู่นะครับผมแต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันชัดชัดล่ะ ชัดมาก โอเคก็ตามนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวเรา ขอ ปืนแล้วกัน ตอนนี้ เข้าไป รวมไป แล้วก็ แมกนัม ประเด็นคือคนอื่นเขามีกระสุนแมกนัมกันแต่ กูไม่มีกระสุนแมกนัม ทำไม กูช่างแตกต่างกับชาวบ้านเขา เป็นแผนที่ที่แบบอะไรของมันก็ไม่รู้อะ โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าตรงนี้เหรอ ล็อกว่ะ อ๋อมีรังเว้ยมีใครมาต่อรังไว้ มีใครมาต่อรังไว้ก็ไม่รู้ว่ะเฮ้ยแต่ก็โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้นี่ไงกระสุนแม็กนัมโอ้โห เต็มแม็กว่ะ แล้วกูจะเก็บอะไรได้เปล่าวะเนี่ย เฮ้ยจีเชี่ย ใช้แม็กนัมเลยกูอะ เฮ้ย สอง เชี่ยเอ้ยจีแม่งเยอะ เสียเกาะกระเจียวกู เหลืองว่ะ เสียเอ้ย เฮ้ยหนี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  หนีก่อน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  ไปทางไหนหนีเข้าประตูนี้ก่อน เชียร์ตัวออนเยอะ มาถึงก็เจอบอสเลยว่ะ เชียร์ สมควรแล้วที่แม่งเป็น part 3พร้อมกับแผนที่ <laughs> แผนที่ได้มา เหลืองเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวเรา คอมไบ ลูกซองก็เหลืออยู่แค่นี้5ลูก ใส่ได้อีก1แม็กก็เต็มแล้ว โอเคอันนี้ก็เหมือนเดิม ลงไปข้างล่าง ลงมา ลงมา แล้วก็ดันไป อันนี้ก็เรียงเหมือนกันเฮ้ยแต่หลังไม้แม่งชัดว่ะ <laughs> หลังไม้แม่งชัดมาก โอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ดันไม่ได้ดันกูจะขึ้น มา มาเลย ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาอีกที โอเคเราข้ามไปฝั่งนู้นอันนี้เราก็เริ่มเล่นสบายใจแล้วเพราะเนื้อเรื่องเหมือนเดิม น้ำมันเหี้ยเอ้ย แต่กูไม่มีช่องเก็บว่ะ ลุงนี้กูไม่น่าพกปืนสั้นมาเลย ใช้ไปเลยก็ได้วะ เราก็วิ่งไป ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง เฮ้ยขอสำรวจตรงนี้ก่อนดิ มีของอะไรให้กูเก็บเปล่าวะ กระสุนปืนปืนสั้นมีวะไม่มีวะ ลงลิฟต์ โอ้ยมีสเปรย์ว่ะ กูพลาดแล้ว เสียดายสเปรย์ว่ะแต่โอเค ช่างมันไม่ต้องไปโหลดใหม่หรอกเสียเวลา ขึ้นยังไงวะ เอ้า คุณเธอมาไงเนี่ย ไม่มีอักษรตัวสีแดงด้วย ห้อง save ห้อง save โอเค ปืนที่ไม่มีประโยชน์ก็น่าจะเป็นปืนสั้นเนี่ยแหละ แต่ก็คง ไม่น่าจะต้องเสียดายนะเพราะว่า ปืนแม่งก็ โอเคเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนตำแหน่งปืน ปืนสั้นกูไม่น่าจะมีกระสุนแล้วนะดูทรงแล้ว น่าจะเหลือแค่ลูกซองกับแมกนัม แล้วก็สมุนไพร พกไปด้วยพกไปเลยก็ดีนะ มันไม่มีช่องเก็บของแล้วอะประเด็นคือ มันไม่มีช่องเก็บของแล้วอะ ของมันน่าจะมีเท่านี้แหละมั้ง แล้วเราก็น่าจะได้ไปเลยอะ อ้าวจับเวลาว่ะ ทำไมมันจู่ๆมันจับเวลาวะ เฮ้ยหมา อ๋อปลดล็อกปลดล็อก วิ่ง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  เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ วิ่งดิ แม่งเอ้ย ยิงไปเหลือกระสุน4 นัด วิ่งยาวเหลือ2 นัด วิ่งยาว ต้องออกไปนี่แน่เลยว่ะที่ลานจอดรถให้เร็วที่สุด ทำไมมันจับเวลาวะ เชยลิกเกอร์เหรอ เลยนัดเดียวจอด ไอสัตว์ เฮ้ยตกใจอีกาไอสัตว์เอ้ย ปกติมันไม่มีทำไมอยู่ๆมันมีวะ เข้าเลยเข้าเลย เฮ้ย Licker ไอ้เหี้ย วิดนิดเดียว มีนิดเดียวโอเคตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวต้องระงับความตื่นเต้นไว้ก่อน ตอนนี้ ระยะเวลายังพอได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะโหลดกระสุนก่อน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะในการเล่นเกม เราจะมาใช้ผู้ช่วยไม่ได้แล้วเพราะเวลามันดำเนินเร็วมากเลยไม่กี่นาทีเองแป๊บเดียวเองนะ จัดไป โอ้ ไอ้เหี้ยโดนอีก เจ็บหนักเลยกูอะ แมกนัมแมกนัม2 ลูก แล้วก็ลูกซอง โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จัดหนักจัดเต็ม ขึ้นมาขึ้นมารีบออกเร็ว โอเคจบแล้ว ว่าน่าจะน็อกแล้วนะ
Hurry!
Come on, get in! Is this everyone? What about Marvin?
เฮ้ย เฮียนี่ขาดอยู่
Move! Go, go, go!
ไม่ไหวแล้วมาวิน
Marvin!
Don't worry about me!
มาวินแม่ง โดนกัดแล้ว
Just get going!
No way! I'm not leaving you behind!
จริงๆมันก็โดนกัดโคตรเยอะเลยมาวิน
Whoa! Oh my God!
รีบไปสักทีดิ จะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยพวกมึงเนี่ย
Marvin!
ผู้เสียสละที่แท้จริงด้วย <laughs>
You don't need to worry about him, Rita. He was born to be a cop. It'll take a lot more than that to stop a tough guy like him. Hell, we haven't even finished training the new recruits yet.
มาวินเควินไอ้ชื่อโคตรของจองเลย พ่อลูกกันหรือเปล่า
Right, Marvin?
ไม่มีรถตำรวจวิ่งสวน ใครแม่งขับเข้ามาวะ แม่งคนเดียวปราบซอมบี้ทั้งโรงพักโคตรเก่งว่ะ
I'm not dead yet.
อ๋อเข้าห้องประตูนี้ ก่อนที่จะกลายเป็นซอมบี้นะฮะนายเจอในสภาพที่บาดเจ็บ โอเคก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับกดแชร์กด Subscribe กันด้วยก็ค่อยเจอกัน part หน้าว่าจะทำอะไรกันต่อนะครับผม ก็คือ rank A นะครับเล่นประมาณชั่วโมงครึ่ง ใช่เหรอกูว่าเวลามึงขี้โกงแน่เลยว่ะ คือแบบกูเล่นประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะ ถ้านับเวลาที่ผม stream ไว้นะประมาณ2 ชั่วโมงมัน อ๋อแสดงว่า cut movie มันตัดออกแน่เลยวะ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับเฮ้ย มี rocket ด้วยว่ะ เฮ้ยขอลองเลยได้เปล่า กูว่าจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเราขอ save ก่อนแล้วกัน 00